เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Boxing Game นะครับ ก็เราก็จะมาทำการต่อยมวยกันนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเสียงจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ตอนนี้ผมกังวลมากเลยนะครับ ก็อาจจะทำการปิดเสียงแทนแล้วกันนะครับ เสียงเกมก็ไม่ได้ยินนะครับ มันไม่รู้ว่าตั้งค่าตรงไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกตั้งค่าปุ่ม อ๋อ นี่ อ๋อ นี่เจอแล้วครับ นึกว่าจะตั้งค่าเสียงไม่ได้ซะแล้ว ก็เดี๋ยวปิดเสียงเพลงไป โอ้ยไม่ใช่ ปิดไปเลย ปิด โอเค ได้แล้วครับ โอ้นึกว่าจะตั้งค่าไม่ได้ซะแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อยกันเลยนะครับ โอเค มา เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ ของผมมันเป็น Fighting Style นะครับ เป็นอันนี้นะครับ ก็ระดับสีทองเลยนะครับ เอ้ย ระดับสีเหลืองนะครับ Legendary แต่ว่าของผมนั้นมันกิน Energy และต่อยช้ามากเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าหมัดหนักก็เห็นไหมครับ กิน Energy ด้วยนะครับ แล้วแถมยังดูดเลือดด้วยนะครับ ดูดเลือดตัวเองนะครับ ประมาณนั้นก็เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นการเทสแล้วกันครับเฮ้ยเขายืนอยู่ เข้าเลย <laughs> มา ชื่อแปลกๆมา เป็นอีโป้ไม่แย่ละ อะไรอ่ะเขาทำอะไรอ่ะหลบไม่ได้เลยเขาต่อยเร็วมาก อุ๊ยแย่ละ โอ้ย ผมไปใส่อันติผิดจังหวะครับ โอ้ย เฮ้ยมีเสียงด้วย อาจจะติดลิขสิทธิ์ ทำอะไรอะ โยโย หลบยากมากเลย เอาเคาน์เตอร์ใส่ โอ้แย่ละ ทำอะไรอีกอะ โอ้แดนซี่โลม <laughs> โอ้อีกแล้วอีกแล้ว อันติผม ว้าย พอดีเลย แย่ละ โอ้ยแดนซี่โลม เสียงติดลิขสิทธิ์แน่ๆผมว่า ว้า คนอื่นเขาเก่งเกินครับ ผมใช้ Fighting Style นี้ไม่ค่อยคล่องเลยครับ ถ้าใช้หมัดหนักน่าจะได้อยู่ ลองดูแล้วนะครับ เล่นสไตล์อื่นดู เดี๋ยวละ โอ้ อันติผม <laughs> เออ ไม่ไหวจริงครับ เขาเก่งกว่าเขาอะไรกว่าเยอะ ไปได้เงินด้วยได้เงินได้เงินอู้สุ่มสปินครับ ใหญ่ เดี๋ยวนะเราดู quest กันก่อนนะครับ quest นี่ ได้ฉายา นี่ได้3 spin นะครับ ก็มี15 spin ละ อะไรได้เงิน โอ้ ได้เงินมา โอเค ไปไหนแล้วคนนั้น โอ้ ขึ้นเวทีไปแล้ว เราสุ่ม Fighting Style ใหม่กันดีกว่านะครับ มา เพราะว่าอันนี้มันกากไปหรือเปล่า <laughs> เสียเลือดด้วยนะครับ แถมยังต้องเสียพลังให้กับมันหลบได้ครับ มันจังหวะมันช้า มา เราต้องยอมสุ่มใหม่นะครับ นี่เลยปลดล็อก มีเงินอยู่ ไป สุ่ม ขอให้ได้ Legend เถอะ โอ้ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมเพื่อความปลอดภัยกดปิดไว้ก่อน เดี๋ยวโดนดันแบบอย่างนี้นะครับ แบบดันดันดันออกมาได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวสุ่มต่อเลย มา โอ้ วูฟเหรอ เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน มันเป็นการต่อยเร็วหรือเปล่า นะ ขอดูก่อน โอ้ ช้ามาก ช้ามาก ช้ามากครับ เอาใหม่ เอาใหม่ สุ่มต่อ โอ้ ได้อีกแล้ว สุ่มใหม่เกลือเห็นได้ชัด โอ้ ผมอยู่ดีๆรู้สึกคิดถึงไอ้ Legendary ที่ผมมีเลย เอาไงล่ะทีนี้ อุ๊ย โอ้ ท่าอย่างเท่ ผมจะทำยังไงล่ะทีนี้ ต้องรับ quest เพื่อเอาเงิน ไม่ก็สู้ เอ้ยนี่ โอ้ ไม่ได้อะไร นี้ฉายา นี้รับไปแล้ว มี5 spin lucky โอ้ อะไรเนี่ย โลบอโอ้ย อุ๊ย อีก8 spin ครับ ได้มา ได้มาอยู่ ได้มาอยู่ โอเค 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 เราได้มาอีก8 spin นะครับ ยังช่วยหน่อย มา เอาดี Human เหรอ Human เดี๋ยวผมลองไปทดสอบก่อน ไหนดูสิ อะไรกด R โอ้โห กากจาด NPC ไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวนะผมหา NPC ก่อน เฮ้ย NPC หาย ไม่เป็นไรครับเราสุ่มอีก โอ้โหสีเหลืองผ่านไปทั้ง3อัน อ้อ ฮิปโป้ก็ผ่านไป โอ้ โอ้โห อันนี้รอบสุดท้ายของจริงละ ได้ชาร์จเหรอ ไม่เป็นไรอะ อะไรวะเนี่ย โยกโยก ได้อยู่นะ แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรมาก นี่ทำไมหมัด มันต่อยมันกวาดเลยนะครับอะไรเนี่ยดำบนหัว ลองดูโอ้โหเสียดายรีเจนมากเลยนะครับไม่น่าสุ่มเลย ไปหา คนสู้ด้วยดีกว่า เอาลูฟี่จะทำอย่างนี้ไม่ได้ แต่ก็ได้เงินมานะครับโอ้ยังไม่ถึง 2,000 เลย โอ้ลูฟี่ออกเกมครับสุดยอด มีใครในที่นี้ไหมครับ สู้ผมไหม อ๋อไม่ได้ออกเกมครับมันรีเซ็ต
2,000 years later.
โอ้โหคิวมาพอดี เซ็งครับ เซ็งเลย ได้เป็นสปิน ได้สปินแล้วครับโอ้ในที่สุด ได้สปินมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เงินมีอยู่ 2,000 โอเค เดี๋ยว ผมกลับเข้า safe zone ก่อน safe zone โอเคประมาณนี้ มา3ครั้งครับ ขอให้ได้ดีๆ โอ้โห ขออีกที โอ้เป็นตัวอื่นนะครับดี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 ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน อ่ะมารอบสุดท้ายจริงๆแล้วครับอัดมา1ชั่วโมงกว่านะครับ สักตัว เอาคนนั้นนั่นแหละ ไม่ต้องห่วง มาหนุ่มมา เปลี่ยน fighting style แล้ว โอเคมันเร็วขึ้นนะครับ โอ้แย่ละ โอ้โห มันมองไม่เห็นทางขวาสิครับ โอ้ยเนาะ ของจริงครับ แพ้ของจริง เย้ได้ 1,000 ครับ ถือว่าดี ผมไม่เคยได้ใช้อันติกับไอตัวละครนี้เลย เซ็งว่ะ โอเคครับ ก็ผ่านมาเกือบ1ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ ที่อัดคลิปมา ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับ เพราะว่าสู้แต่ละคนก็ เขาเก่งกันทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นแบบนี้ได้ไม่นานก็เลย โดน ต่อย แพ้เป็นหลายคิวอยู่นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับบ๊ายบาย